สวัสดีครับผมคุณผู้ชมทุกท่าน ตอนนี้คุณมาอยู่กับผม mark vader gamer นะครับผมและเราก็กลับเข้ามาอยู่กันในเกม Alien Colonial Marines นะครับผม ซึ่งผมอ่านผิดไปหลาย part มากเลยนะ ไอโคโลโนเนี่ยเอามาจากไหนก็ไม่รู้ มันต้องอ่านว่า Colonial นะครับผม โอเค มาตอนนี้เราก็กลับมาอยู่กัน part ที่ หก เลยนะครับผม หลังจาก part ที่แล้วนะ เราได้ไปสู้กับราชาเอเลี่ยน ชนะมา โอเค เราจะไปต่อไปกันเลยแล้วกันนะ โอเคมาครับผม เราก็กลับมาอยู่ในกันใน part ที่ หก กันเลย มาแล้วหลังจากที่เราได้รับภารกิจนะ จากกัปตันครุฑนะครับผมมาเราก็ได้ขับรถอะไรมาก็ไม่รู้ ป่าป่าป้าเป็น cutscene เล็กๆน้อย
Why'd you stop?
I can't drive any further on this terrain.
ๆคุณจอด ทำไม ผมขับต่อไปไม่ได้ แล้ว
The dust alone has gunked up the cylinder so bad we're barely moving.
ข้างหน้ามี ฝุ่นเยอะเกิน มันทำให้เครื่องยนต์เสียหายเราต้องเดินไป
We walk.
โอ เคตามนั้น
Sulaco Actual, this is Winter. We're looking for a way into the facility on foot.
เราต้องหาทางเข้าไปที่
Understood, Winter. Don't forget about that manifest.
โรงงานเหรอ โอเคครับผมเข้าใจแล้ว
Over.
อู
Those are military Cheyennes.
้ เดี๋ยวเราขอ เปลี่ยนปืนก่อนแล้วกัน
They sure as shit ain't ours.
นะโอ้มาถึงจะติดติดเลยเหรอจะ เอาเอเลี่ยนโผล่มาเลยเหรอ
Looks like those Wey-Yu bastards are out looking for Marines that haven't made it back to Hadley's yet.
ก็ เดี๋ยวเราจะเอา อาวุธระยะประชิด อาวุธที่สองเป็น shotgun ดีกว่าน่า อันนี้มันเป็น shotgun เหมือนธรรมดาเลยแฮะ ไม่ค่อยเท่เท่าไหร่เลย เออ มันต้องอันนี้อันนี้ ก็เดี๋ยวเอาอาวุธประจำหลักเป็นอะไรดี มีเลือกตั้งหลายปืน อันนี้ปืน sniper เออ เอา sniper ดีกว่ามา เอาปืนเป็ด ปืนเป็ด เบลล่าครับผมกับโอเนียลจอมบื้อของเรานั่นเองไปได้ เดี๋ยวเปิดไฟฉายก่อน
Everyone get your asses down!
ทุกคนห มอบลง
If we get spotted, we'll never get close to that facility.
เธอเรา โดนพวกมันจับได้แล้วก็เราไม่มีวันไปถึงโรงงานแน่นอนเออตรงนู้นก็มีทางไปนะเพื่อน ว้าว เจอศพซะด้วย โอ้นอนกองเต็ม พื้นเลย
Oh my god.
โอ้ my god
Actual, we located an E E V from the Sulaco Protocol.
เราอยู่ตำแหน่ง อีจากโซโลโคนะครับผม
There were...
ไม่พบผู้รอดชีวิต
Sir, there were no survivors.
แล้วก็ไม่ เจอเอเลี่ยนเลยแฮะ
Xenos got Over.
Understood, Winter. Stay on mission and we'll worry about our boys.
เข้าใจแล้ว ทำภารกิจต่อไปอย่ากังวลเลยนะ
Out.
ไอ้เจ้าเด็กน้อย กัปตันคุดเป็นคนสั่งอย่างเดียว สั่งอย่างเดียวแต่ไม่ลงมามือทำเลยเว้ย กัปตันคุด อุ๊ย โอเค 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 ขอโทษครับ เราห้ามโดนมันจับนะ บึ้ม
Is that part of the Sephora? Or is the shit still falling?
อือ หื อ เฮ้ย เจอกระสุน
Section of engineering.
Unreal.
เจอกระสุน เจอเกราะ โอเค เก็บเกราะ จำเป็นอย่างมาก
Movement. Winter, hide and base of fire.
วินเทอร์
We'll push onto the flank.
เตรียมการ จู่โจมนะครับผม
On my go.
โอเค เราต้องออกไปที่ปีกซ้าย รู้สึกว่าเหมือนจะจับการเคลื่อนไหวอะไรได้สักอย่าง เอาแล้ว แต่ทำไม อ๋อ เครื่องเราอยู่ข้างนอก เครื่องเราจับไม่ได้ โอเค เตรียมยิง ยิง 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 โอ้ my god นี่ไง เจอเอเลี่ยนแล้วนี่ไง ไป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  อุ้ย เจอแล้ว ตึบ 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 โอเค คุ้มกันให้เราด้วย โอเค โอเนียลโดนลุม ไม่เป็นไรครับ มันไม่ตายหรอกคุณผู้ชม ให้มันโดนลุมไปเถอะ เฮ้ย มาแล้ว มาแล้ว มันมาแล้ว นี่แน่ อุ้ย มันกระโดดได้ นี่แน่ อุ้ย ไม่ตาย ช็อตกันนี้ใช้ได้เรื่องไหมเนี่ย โอเค เราต้องเปลี่ยนปืนแล้วแหละ sniper ดูท่าทางน่าจะไปไม่รอดแล้ว เอาปืนอะไรดี เออ เดี๋ยวก่อนนะ เจ็ดสิบนัด ปืนอะไรวะเนี่ย ปืนอะไรไม่รู้ แต่เอามาแล้วแหละ ตึนตึนตึน เราจับได้แค่เสียงไง มันมาแล้ว อ๋อ นี่ไงปืนระเบิด บึ้ม ปาด ปาด บึ้ม โอเค ต้องเปลี่ยนก่อน ปืนระเบิดไม่ดี เข้าระยะประชิดไม่ได้ ปืนนี้ละกัน โอเค ปืนไฟติดปืนกล แต่ว่าปืนไฟเราจะหมดแล้วแฮะ ไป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  มันมาอีกแล้ว อุ้ย มาเลย ไอ้หนู อุ้ย มียานอยู่ข้างบน เราห้ามโดนมันจับอีก เผา ปืนไฟหมดแล้ว What the hell อุ้ย โอ้โห ตกใจ ไปทางไหนวะเนี่ย ทางทางตันทางนี้ โอเค โห ปืนใหญ่เกินแฮะ มองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่เลย ช็อกกันเอาไว้ใช้ระยะประชิดดีกว่า เติมกระสุน ไปได้ เปลี่ยนปืนดีกว่าแฮะ เราว่าเราคงต้องใช้ปืนนี้ สิบแปดนัด สามสิบนัด โอเค ติดลำกล้องมาเรียบร้อย ได้ยินเสียงแห่อีกแล้ว เมื่อกี้นี้เหมือนเห็นหางเลยนะเนี่ย หางเนี่ย หางอยู่ตรงนู้นอะ นี่ โอ้โห ยิงแรงไหมปืนนี้ อ๋อ ก็ปืนสามนัดนี่ แต่ว่าผมได้ไปปรับอันนี้ออกนะ เอาที่ดับเสียงออกนะผม ความแรงจะได้เพิ่มขึ้น ถ้าใส่ที่ดับเสียงอะ คือมันจะยิงได้แม่นยำขึ้นนะ แต่เหมือนกับว่าความแรงจะลดลง เพราะฉะนั้น ความเท่เอาไว้ก่อนแล้วกัน เอาความแรงเป็นหลักแล้วกัน ยิงตายง่ายๆอยู่ด้วยเกมนี้ ไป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  อุ้ยมีเกาะ มีหมวกกันน็อก เก็บ
Going on the walls? Oh, shit, it's moving.
โอเคครับผม รู้สึกว่ามีอะไรเคลื่อนที่อยู่บนกำแพง กำแพงไหนอะ โอ้โห น้ำลายยืดเลย อุ๊ย เอเลี่ยนพันระเบิด
Hell is that?
เอ้ย นั่นมันอะไรนั่นน่ะ
Jesus Christ! They're spitting acid!
อุ้ย มันพ่นกรดออกมาได้
Fucking acid!
โอ้โห เอเลี่ยนพ่นกรดแฮะ มีตั้งแต่ Alien versus Predator เลย เรากลับมาเจอกับพวกมันอีกแล้ว โอ้ แต่พวกมันเท่นะ เท่กว่าเดิมอีกแฮะ โอ้ย ยิงพ่นกรดเหรอฮะ พ่นกรดเหรอ พ่นกรดเหรอ พวกนี้มันน่าจะตายง่ายนะ โอเค มีเอเลี่ยนพันระเบิด มีเอเลี่ยนกดเหมือนเดิมครับผม
Look out! Spitter on the ceiling!
นั่นไง เจอแล้ว เจอแล้ว โอเค ดูไม่ยากครับผม คุณผู้ชม นี่มันจะเป็นสีเหลืองๆ มันจะสะท้อนเรื่องแสง เห็นแล้วก็ยิงมันเลย เหมือนแมลงหวี่ นี่แน่ อยู่ไกลต้องเอา sniper ดีกว่าเว้ย เออ sniper อันไหนวะ เดี๋ยวก่อนนะ sniper อันไหนวะ อ่า นี่ อยู่ไกล นี่แน่ นัดหนึ่งก็เอา ปัก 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 เฮ้ย ทำไมมันไม่ตาย อย่าบอกนะ ว่ามันเป็นแบบชีวิตอมตะ ถ้าเราไม่ได้เข้าพื้นที่มันอะ มันจะ what the hell มากเลยนะ โอเค นี่ เรากลับมาใช้ปืนเดิม นั่นไงจริงด้วย โอ้โห ยิงเสียฟรีเลย อย่างนี้ก็มีด้วยเหรอ โอเค ตอนนี้สัญญาณเราปลอดภัยครับผม อุ้ย มีเกาะเต็ม อุ้ย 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 จะไปไหนจ๊ะไอ้หนู ฉันจะตามแกไป มันวิ่งไปทางนี้เหรอ ด้วยเกียรติของทหารโคโลโนมาลี เราต้องจัดการมัน อยู่นี่ โอ้โห โดน โอ้โห โอ้โห แป๊บเดียวเองเกาะแตก อุ้ย จะตายแล้ว ยิงแม่นจังวะ นี่แน่ เอาปืนเดิมดีกว่า ยิงสามนัดอะ น่าจะเหมาะสุดแล้ว อย่าโดนกดมาเลยนะนั่นน่ะ ทำเป็นเล่นเถอะ อุ้ยจะตายแล้ว ดูดิปืนที่สองเราปืนอะไรอ๋อ shotgun เหมือนเดิม นี่แน่ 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 จะตกมาอีกไหมเนี่ย
Look out! Spitter on the ceiling!
อุ้ยมันมาแล้ว ระวังน้ำลายมันด้วยนะ มันยิงไกลมาก ก็แน่นอนดิ อุ้ยยิงติดกำแพง โอ้โห ไม่นะ ไม่ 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 เดี๋ยวเรารอ reload ก่อนครับคุณผู้ชม รอ reload เลือดก่อน มันจะเติมเลือดให้เองหน่อยหนึ่ง อ่า ประมาณนั้น เราต้องอยู่ห่างๆจากศัตรูเข้าไว้ โอเค ออกมาแล้ว อุ้ย ปืนนี้จะหมดแล้ว เวรกรรม เราต้องกลับไปใช้ปืนเดิมมาแหละ นี่ ปืนเดิม ถอดไอ้นี่ออกแล้ว ที่ดับเสียงออก มันจะทำให้ปืนอ่อนมากเลย
Okay, that is not part of the shit.
No, it's got Wey-Yu markings on it.
โอเคครับผม นี่ไงเราเจอแล้วนี่ไงตาของสัญลักษณ์เวเลนยูทานินะครับผมนั่นไง
Then we go through it.
แล้วก็รู้สึกว่าเหมือนจะเรื่องเกิดจากที่นี่ทั้งนั้น เอาอีกแล้วเหรอ ไอ้บริษัทนี้นี่ มาตั้งที่ไหนปุ๊บเอเลี่ยนมีเอเลี่ยนทันทีบริษัทนี้ พระเจ้าจอร์จเอาเพื่อนรอด้วย รู้สึกว่าเรื่องแย่ๆจะเกิดขึ้นที่นี่อีกแล้วเหรอ บริษัทเวเลนยูทานิ โอเคเราต้องเข้าไป เปิด อุ้ยมีเลือดให้เก็บเก็บเลย อุ้ย มีสอง มีสองตัวกำลังมุ่งหน้าไป
Hmm.
เอาเพื่อนเรานี่หว่า
Guess it was the mate's day off.
รู้สึกว่าเป็นวันหยุดของแม่บ้านนะเนี่ย
Guess we'll watch our trackers for any rogue ones.
โอ้ ฉันเดาว่านายคิดจะ อันนี้ก่อน นะเป็นความคิดที่ดี
Smart thinking, Val.
นะเบลล่า
Is it too late to unvolunteer for this mission?
โอ้มันสายเกินไปไหมเนี่ยที่เราจะเลิกทำภารกิจ นี้
O'Neill, we gotta get that door open.
โอ้นี่เราต้องเปิดประตู
Bella,
เบล ล่า
what's the tracker showing?
ดูซิว่าตัวติดตามบอกอะไร
Uh, sporadic?
ก็ไม่มีอะไรเกิด ขึ้นนะตอน
Nothing is staying in range.
นี้พวกเราปลอดภัยดี
Well, we're good for now.
โอเค
This door ain't moving.
ประตูมันไม่ยอมเปิดหรอ
Jammed from structural damage.
เพื่อน
I'm gonna kick it in.
มันต้องถีบแล้วแหละอย่างงี้ นี่แน่
Jesus Christ, Nugget, go ahead and make all the noise.
จะบ้าเหรอ เสียงนั้นมันทำให้ศัตรู รู้แล้วน่ะ
You had to tell her about the nugget thing.
เฮ้ยนายบอกอะไรเกี่ยวกับนักเก็ตกับเธอเหรอ
Just slipped out. I got point from here so we don't alert every Xeno or Wey-Yu bastard within a mile of here.
อ้าว กลาย เป็น เบลล่ารู้ฉายาของโอเนียลขึ้นมาทันทีเลย เจ้านักเก็ต
Guys, my tracker is picking up a lot of activity within our perimeter.
โอ้โห โอ้โห หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เวรกรรมและ โอ้จะเปิดประตูนะเบลล่า เปิดประตูนี่จบเลยนะ นี่ดู ปืนกลหนักมาแล้วครับผม โอเนียล สายบู๊ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอเนียลอย่ายิงอย่ายิงอย่าลั่น บอกเลยว่าตอนนี้เกาะเรายังไม่เต็ม แต่เราจะบู๊ก็ได้นะ เปิดฉากยิงมาแล้วเหรออุ๊ยเห็นนะนี่ไง นี่เนี่ยอุ๊ยมันไม่ใช่เอเลี่ยน เออพ่นกรดครับไอ้พวกนี้มันเป็นเอเลี่ยนสายโจมตี เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องกลัวโอ้โหมีเยอะมีเยอะก็มาดิ ไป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 
This is our way out! Move!
พวกเราต้องไปแล้วไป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 
Move!
โอ้โหมีมีสัญญาณออกมาเพียบเลยโอ้โห
Y'all enjoy that?
อุ้ยอุ้ยเอเลี่ยนพ่นกรดเข้าเลยเข้าเลยเข้าเลยเข้าด่วนเข้าด่วน เราสู้กับพวกมันไม่ได้ กดมันแรงมาก มีปืนอะไรให้ใช้อีกไหมเนี่ยปืนเลเซอร์ ระยะประชิดคงไม่น่าจะไม่น่าจะไหว ปืนนี้ปืนอะไรปืนระเบิด ปืนกลหนักนี่แหละเอามา โอเครู้สึกว่าพื้นที่จะสั่นสะเทือน จากอายานโซโลโค
Okay, I did not do it that time.
โอเค เราไม่มีเวลาแล้ว
Where did these stairs go?
How would any of us know that?
ฉันจะไปรู้ได้ไงเรา ไปเร็วเบล่า นำทางเลย ไปทางนู้นใช่ไหม ได้เก็บ อุ้ยได้ยินเสียงแหกแล้ว เออไปทางไหนต่อวะเนี่ย
I really hate heights.
โอเคเจอแล้วเจอทางแล้ว
How do you feel about bottomless pits under dying planets?
เมื่อกี้นี้รู้สึก ว่าเราจะเจอเอ เลี่ยนนะครับคุณผู้ชมแต่ว่าเราหนีมา เราจะไม่สู้
About the same as I'm feeling about you right now.
แล้วกันนะ
Shut up.
ออกมาแล้วออกมาคนเดียวด้วยเอ้า เพื่อนอยู่ไหนเอาเพื่อนอยู่ข้างหลัง โอเคกระสุนเต็ม กระสุนปืนไฟเราไม่มีไปเปิด มีไหม โอเคยังเงียบอุ้ย
Keep your eyes up, guys!
โอ้ตกใจ มันตั้งปืนกลอย่างนี้เลยเหรอโอเคครับคุณผู้ชมเราต้องก้ม เราก็ต้องไปปิดเหมือนเดิมนะไอ้เจ้าปืนกล โอ้โหตกใจเลย นี่แน่ปิดไปซะโอ้ยิงพวกเดียวกันเองด้วยนั่นน่ะ อุ้ยเจอ
Beginning my weekly update on the construction origin facility.
โอ้มีปืนใหม่ด้วยแฮะ
Apart from all the goddamn research modules we've lost, we're way ahead of schedule.
พาร์ทนี้มีปืนใหม่ด้วยแต่ ก็ช่างเถอะ
Partially because they're just ain't.
โอเคเพื่อน เข้ามาได้แล้วมันไม่มีปืนกลแล้วเดี๋ยวก้มก่อนเพื่อความปลอดภัยซ้ายขวาเคลียร์ ซ้ายโล่งขวาโล่ง โอเคเจอ โอ้เอเลี่ยนมาทำรังอีกแล้ว โอ้เละ อุ้ยอุ้ยป้อมปืน นั่นก็ป้อมปืน จ้าเอ๋ จ้าเอ๋ ไปแล้วจ้า เดี๋ยวเราเห็นป้อมปืนอยู่สองอันนะ ตรงนี้ไม่มีป้อมปืน แต่ตรงนี้มีนั่นไงที่เราเห็น เออ เราจะไปทางไหนก่อนดี เธอไปทางนู้นน่ะโดนยิงตายแน่ๆ งั้นเราไปทางนี้ก่อน ไปแล้ว โอเค ทางนี้ทางตัน ไปได้ไหม ไม่ได้ ไม่ได้ อ่า มีท่อให้มุด เขามุดเลย มุด เดี๋ยวดูก่อน เคลียร์ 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 มีอะไร อุ้ย มีกล่องพยาบาล ขอบคุณครับผม ไม่เห็นมีอะไรเลยแฮะ มีสะพานทางเชื่อม เอ่อ ทางนี้ไปไม่ได้ ไปไม่ได้ ไปไม่ได้ มี อ่า นี่ไงเธอแล้ว กล่องทางขึ้น ปึ๊บ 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 จ้า เรียบร้อย เราเข้ามาห้องไหนไม่รู้ ซ้ายเคลียร์ ขวาโล่ง ไปได้ อ่า นี่ไงป้อมปืน ปิดปืนนี้ซะ ให้เพื่อนเราเข้ามา ทำการซีลประตู แปรบ ฮัทเชื่อ เปิด โอเค นี่ไงป้อมปืน ปิด เพื่อนเราเข้ามาได้แล้ว อุ้ยเกาะ เก็บเลยครับ ขอบคุณ โอ้ ปืนนี้กระสุนเยอะแฮะ เก้าสิบห้านัดแน่ ปืนกลหนัก โอเค เอ้า เบลล่าและโอเนียลอ่ะ เออ ช่างหัวมันแล้วกัน มันเป็นจอมเอ๋ออยู่ด้วย ไอ้เจ้านักเก็ต เอ้า มาแล้ว เปิด โอเค ทางโล่งแปลกๆแฮะ เอ้า แล้วไปเปิดประตูทำไมอ่ะ
O'Neill,
โอเนี ยล
does that thing work?
ดูซิมันใช้ได้งานได้ ไหม
Your guess is as good as mine.
โอ้นายนี่มีเซนส์ดีมากเลยเนี่ย
Maybe they were having a garage sale.
เขาน่าจะเอาไปขายที่โรงเก่า
Hmm.
โรงรถเก่านะ แต่ว่ามันยังใช้ได้ อยู่
Still works, though.
Check for the manifest, O'Neill.
โอเค เช็ค เลยว่ามีข้อมูลไหมโอเนียล ให้โอเนียลเช็ค
Huh. Well, I'll be a kangaroo's asshole.
แน่นอน
There is a manifest on here.
เอ้ย แต่มันมีข้อมูลอยู่ที่นี่นะ เนี่ย
That was much easier than I thought it was gonna be.
Wait.
เดี๋ยว อะไร
There's a U S C M call tag on here.
มีข้อมูล
They have a Marine?
ยู เอสซี เอ็ม เหรอ
Who?
อะไรอะ
Get it to Cruz and let him figure it out.
เราอาจจะต้องเอาไป บอกกัปตันคุด
Actual, we have the manifest. Going to pipe it out on a relay frequency and head into the facility.
โอเครายงาน ก่อน ปึ๊บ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 
Roger that, Winter. Good luck with Bella.
ขอให้โชคดี
Do you hear that?
ได้ยินเสียงนั้นไหม
It's a dropship.
เดี๋ยวนั้นมัน เรือศัตรูนี่
Powering this place up must have drawn some attention.
เอ้ยเธอเราใช้ พลังงานที่นี่มันอาจจะ
No way he can see us in here.
ดึงดูดพวกมันก็ได้นะ ไม่มีทางพวกมันไม่เห็นเราหรอก
But we should leave.
แต่ว่าพวกเราต้องออกไปจากที่นี่แล้ว โอเคครับผม ออกไปจากที่นี่โดยใช้ลิฟต์เหรอ ไป เบลล่าแฮกเหมือนเดิม ตอนนี้สัญญาณก็ไม่มี ไม่มี ไปได้ หวังว่าคงไม่บึ้มอีกนะ ไม่เอาแบบบึ้มบึ้มอีกแล้วนะ อุ้ย ยานยานยาน ห้ามโดนมันจับ นี่แน่ อุ้ย ไม่ดีแล้ว ไม่ดีแล้ว ไอ้ปืนนี้มันเล็งไม่ได้ เออ ถ้าจังหวะนี้เราลองเอา sniper มาเล่นดูดีกว่า นี่แน่ อุ้ย นี่แน่ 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 ปืนเป็ด ปืนเป็ด โอเค ตรงนี้เราน่าจะเล่น sniper ได้ครับผม เพราะว่ามันมีที่กำบังนี่ sniper ปืนเป็ด อุ้ย มันมาแล้ว มันมาแล้ว แอบปืนเป็ดข้ามไม่พ้นหรอก นี่แน่ นี่แน่ headshot หัวกระจาย อยู่ไหน อยู่ไหน นี่แน่ เคลียร์เพื่อนเคลียร์ อุ้ย กระสุนหมดแล้ว sniper ไม่ได้แล้ว ต้องกลับมาเป็นปืนเดิมมาแหละ ที่พึ่งหวังเดียว เก็บ เก็บเกาะมา โอเค ไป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  มาถูกทางปะเนี่ย ไม่มีแผนที่บอกด้วยเว้ย แล้วเพื่อนเราก็ไม่ตามมาด้วย แต่เจอประตูสีเขียวอะ น่าจะใช่แหละ เปิด ตรงนี้น่าจะมีแน่ๆ เออ เอาไป เอาโอเนียลไปเสี่ยงตายก่อน มีไหม อู้เดาผิดแฮะ นี่แน่ โอ้โห เอเลี่ยน มันมากับเอเลี่ยน นี่แน่ อย่านะเว้ย โอเค เราต้องไปแล้ว มันมากับ โอ้ย สัญญาณไม่ดีแล้ว นั่นไง มาแล้วจ้า เออ ยิง ยิงต้านมันไว้ นี่แน่ เก็บเกาะ โอเค มาแล้ว มาแล้ว ขวาเข้า รู้สึกว่ามันจะโดนเอเลี่ยน โอเค อุ้ย โอ้โห มาข้างหลังอีกแล้ว เออ โล่งไหม ตรงนี้โล่ง นี่เนี่ยระเบิดไปซะ จะไปไหนหนู โอเค โอ้ เบลล่า เอ็งทำอะไรวะเนี่ย อยู่เฉยๆอีกแล้ว <coughs> โอ้ เป้าสั่น เป้าสั่น มาแล้ว มาแล้ว ตัวนี้มา จะมาหลอยหลังเราเหรอ มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว มาอีกแล้วเหรอ มาเรื่อยๆไปเนี่ย ฆ่าปุ๊บมาปั๊บเลย นั่นไง มา น่าจะมาเรื่อยๆครับผม เราต้องหนีอ่ะ นี่แน่ นี่แน่ โอเค เจอแล้ว ตัวอยู่ข้างหน้า โอเค ปล่อยให้มันไปฆ่าไอ้พวกนั้น โอ้ ปืนนี้ก็จะหมด เวนแหละ มา สามหนึ่ง ที่พึ่งสุดท้าย โอ้ แต่โคตรเบาเลย งั้นก็ต้องเอาจัดหนักจัดเต็มมาเลยมา เลเซอร์ เลเซอร์พิฆาต บึ้ม อุ๊ย โอ้โห โดนเย็บหน้า มา เลเซอร์พิฆาต โอเค เราต้องไปครับผม เราอยู่กับที่ไม่ได้ ถ้าเราอยู่กับที่ศัตรูจะมาเรื่อยๆ ผมเดาเอานะ เพราะหลายๆ part มันก็เป็นอย่างนั้น โอ้โห แต่เลเซอร์ยิงคนตัวแตกเลยเว้ย อุ๊ย อาร์ พี จี เฮ้ย ทำไมมันไม่ตายวะ เลเซอร์ยิงแล้วชะงักเลย ไอ้สองคนนี้ก็ไม่ไปสักที เออ เหลือปืนอะไรเนี่ย โอเค ปืนนี้กระสุนมีเยอะและ เดี๋ยวเราต้องไปทางไหน ไม่รู้ อุ๊ย ติด เดินติด โห แค่นี้ก็ให้ไปไม่ได้ อะไรวะ ใจร้ายชะมัด มา เรามาถึงห้องนี้ก่อนแล้วกัน มีอะไรให้กดไหม ไม่มี นี่นี่ มาดิ มาดิ โอ้โห ไม่ทันตายจนได้ ไอโอเนียลกับเบลล่ามันทำอะไรวะเนี่ย จุ้ย เอ ไอ เอ๋อชะมัด ปืนนี้จะหมดแล้ว ต้องเปลี่ยน เปลี่ยนเป็นปืนที่กระสุนเยอะที่สุดก็ตอนนี้ก็คือมีแต่ปืนนี้แต่ว่ามันเบา เพราะฉะนั้นเอาปืนนี้แหละ ไปแล้วเว้ยเฮ้ย อาร์ พี จี บึ้ม อาร์ พี จี มันยิงมั่วป่ะเนี่ยน่ะ อย่าว่าแต่ทีม เอ ไอ เราเอ๋อเลย เฮ้ย เบาจังวะปืนนี้ โอเคเดี๋ยวไปเก็บเกาะก่อนดีกว่า เพื่อความปลอดภัย เราต้องเอา sniper แล้วแหละแฮะ รู้สึกว่าปืนเลเซอร์มันยิงไอ้กับไอ้พวกนั้นไม่ได้เลย ไปเก็บเกาะก่อนกันตาย มานี่มา รู้สึกว่าปืนที่แรงน่าจะเป็นปืนที่ให้มาตั้งแต่ต้นเกมเนี่ย ปืนนี้น่าจะแรงสุดแล้ว ไป เบลล่าลุยแล้ว ไอ้ part เมื่อกี้นี้ไม่ลุย เอ ไอ มันเอ๋อหรือเปล่า โอเค จัดการเรียบร้อย โอเค เราต้องไปแล้ว เราต้องไป เราต้องมุ่งหน้าไปที่โรงงาน โอเค นี่เราเข้ามาแล้ว กดเลย ไม่รีรอแล้ว ไม่สู้แล้ว
Actual. Pretty sure we found a way into the facility.
โอเคครับผมน่าเราน่าจะโชคดีที่หาทาง เข้าเจอนะ
Any luck with the manifest?
โอเค
Affirmative, Winter. Have additional info on the manifest. Get clear and radio back.
Roger that, Actual.
เรียบร้อยมา เราเข้ามาที่โรงงานแล้วครับผม โอเค จบพอดี อ่า โอเคครับคุณผู้ชม ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับผม เจอกันคลิปหน้า